ทีมงานของเราได้ค้นคว้าวิจัยอยู่นานมากนะครับกว่าจะคิดค้นวิธีใหม่ๆขึ้นมาได้แต่ละวิธีนี่ใช้เวลานานจริงๆนะครับไม่ต้องเข้าแบบเลยนะครับใช้กระสอบแบบนี้เลยนะครับแทนแบบได้นะครับทีมงานของเรานี่ความคิดนี่สุดยอดมากนะครับส่วนเรื่องปูนนะครับก่อนที่เราจะเอามาเทมาก่อนี่เราก็ต้องมีคนชิมดูก่อนนะครับว่าเค็มหรือจืดถ้าจืดนี่เราจะเพิ่มปูนได้นะครับนี่แหละครับความมาตรฐานของทีมงานเรารับรองว่าท่านจะไม่เสียใจและผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่าทีมงานของเรานี่พร้อมบริการท่านแบบ 100% เลยนะครับงานผ่าน
เอาอะไรเนี่ย นี่เหรอ อันนี้เหรอ
100% อยู่แล้วเพื่อให้ท่านสบายใจนะครับเราจะไม่ทำพลาดเด็ดขาดนะครับ
หรือว่าอันนี้ หรือว่าอันนี้ อะไรเนี่ย หรือว่าอันนี้ อะไรเนี่ยฮะ เอาอันนี้เหรอวะ ฮะ
โอ้ไม่ต้องละเดี๋ยวลงไปเอาเองเว้ย
เอา เฮ้ย
โอ้
อะไรวะเอาอะไรเนี่ย
ใช้ไม่ได้เรื่องเลย
ก็หมดแล้วนะ
เอ้ยหยิบไม่โดนเนี่ยนี่เอารองเท้านี่บอกว่ารองเท้านี่
ท่านจะไม่เสียใจแม้แต่จี๊ดเดียวเลยนะครับถ้าท่านจ้างเราเพราะว่าทีมงานของเรานี้เน้นมากครับเน้นความมาตรฐานเพื่อให้ท่านพอใจในผลงานนะครับเราจะไม่ทำพลาด
เอามาส่งขึ้นมา นี่แหละ การเป็นช่างมันดีอย่างนี้แหละ นะ
เพราะว่าเป็นกฎของทีมงานเรานะครับ
แค่นี้
จะไม่ทำพลาดเป็นเด็ดขาดนะครับเพื่อให้ท่านเห็นผลงานที่ดีเยี่ยมเห็นฝีมือช่างของเรานะครับ รับรองว่าท่านจะชื่นชมอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าทีมงานของเรานี่
มันจะเสร็จให้ไหมเนี่ยแผงเนี้ย
เน้นคุณภาพอยู่แล้วนะครับเรื่องงานนี่ไม่ต้องห่วงนะครับผ่าน
โอ้โหดูสเต็ปการเต้น
100% อยู่แล้วนะครับความแข็งแรงนี่
มันจะเสร็จให้ไหมเนี่ยกว่าจะฉาบได้โอ้โห
ไม่ต้องห่วงนะครับ มาตรฐานอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทีมงานของเรานี่
ว่าไปเป็นหางเครื่องดีกว่ามั้งแบบเนี้ย
เชื่อใจได้เลยนะครับรับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังนะครับถ้าท่านจ้างเรา
ไม่ต้องมาฉาบแล้วปูน
โปรดจ้างเราเถอะนะครับ